กากับนกพิราบ มีกาตัวหนึ่งต้องทำงานอย่างหนักเพื่อหาอาหารไว้เป็นเสบียงทั้งของตัวมันเองและเพื่อนๆสำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง วันหนึ่ง มันบินผ่านมาเห็นรังของฝูงนกพิราบขาวรังหนึ่ง ซึ่งมีอาหารมากมาย ทำให้มันอยากกินอาหารเหล่านั้นบ้าง เจ้ากาคิดอุบายที่จะแอบเข้าไปในรังของนกพิราบขาว มันจึงไปขโมยสีขาวของชาวบ้านมาทาที่ขนของมันทั่วทั้งตัว จากนั้นมันก็แฝงตัวเข้าไปอาศัยอยู่ในรังของนกพิราบขาว โดยที่ไม่มีนกพิราบตัวใดสังเกตเห็นว่ามันเป็นกาเลยแม้แต่ตัวเดียว เจ้ากาจึงอยู่อย่างสุขสบายในรังของเหล่านกพิราบนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง มีนกพิราบเอ่ยทักทายมัน มันจึงเผลอเจรจาออกไปด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความเป็นกา ทันใดนั้นเอง มันก็ถูกเหล่านกพิราบขับไล่ให้ออกจากรังทันที เจ้ากาจึงต้องจำใจกลับไปอยู่ที่รังเดิมของมัน แต่เมื่อเพื่อนๆกาเห็นว่ามันมีตัวสีขาวแตกต่างจากกาตัวอื่นๆ จึงพากันขับไล่ และไม่ยอมให้มันอาศัยอยู่ด้วย ทำให้กาต้องร่อนเร่ออกหาอาหารเพียงลำพัง และใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยวในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่หลอกลวงผู้อื่นเพื่อแลกกับความสุขสบายของตนเอง ย่อมไม่มีใครเชื่อถือหรือยอมคบค้าสมาคมด้วย